คุณโอ้ย
พี่ขอบคุณนะ
เป็น สาวน้อย10,000 ล้านแสนล้านวิว
โอ้ตายสาธุ
สาธุเนาะยังไงบ้างกับกระแสแบบเพลงอะไรต่างๆอ่ะ
ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ดีมากเลยเนาะก้านตองเนาะอืม ดีมากเลยเนาะ feedback กระแสเพลง
ดีมากๆค่ะ
เออตอนนี้คือเพลงที่มาแรงที่สุดยอดวิวมากสุดคือเพลง
กุหลาบค่ะกุหลาบใช
กุหลาบ ประมาณ
่ 200 กว่า 200กว่าล้าน
200 เกือบ 300 280กว่าแล้วเออ feedback เป็นยังไงแล้วก็ชื่อบงชื่อบออะไรด้วยเนาะ
ค่ะใช่ จะบอกก็ดีค่ะจริงๆตีอนนี้ไปไหนมาไหนคนร้องเพลงได้หมดเลย
ด จ้าเออ่เลิศซิงเกิลใหม่
ใช ซิงเกิลใหม่แก้บนค่ะใช
แก้บนเอ่อ
ไม่ใช่แก้ล่างนะ
แรงมาก <laughs> สักท่อนที่เธอเร็วๆเอาเพลงอะไรดี
ห้ามแก้ล่าง ค่ะ
กุหลาบแดเด้อ
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหัก
ไปช้ำไป
ไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซ
เซเว
เว ที่เหลือไปร้องเองนะคะไปร้องบนเวทีได้ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวลิขสิทธิ์เออได้โอเคครับคุณตังขอบคุณครับขอบคุณ